พระที่เพิ่นเอาให้นะ
อ๋อ <coughs> ของข่อย
เอาไปใส่กรอบเหลี่ยมพระนี่คือสิแบบว่าเอาไปใส่กรอบทองนะ คือสิงามค่ะ
ไปเล่นสองเทียแล้วผม เอารถแห่ไปเล่นมื้อแรกตีกันโอ้ย ตีกันครับ อันมื้อนั้นก็ซ้ำหยอกดอกกับบักหลายเทีย
แม่นแสดงว่าเบาแห้งแน่นอนเนาะมื้อนั้น
โอ้ยมาเหยาะมาแยะเรียนหยอกกันแล้วซื่อ มานั่งเล่นอยู่ข้างรถแห่ก็พวกอัน บอกโนดพวกจานนิ้งเพิ่น เรียนลบหน้าลบหลังให้เขาตำรวจจับเล่นซื่อนี่แหม
โจเว้ยเขาทุบประสันประสันโจว่า
อิหยังก็
เขาตีวัยรุ่นนะเขาตีหมอบเลยสันโจว่า
โอ้ยบ่มีดอก เดี๋ยวตอนแรกมีแต่เด็กน้อยขึ้นไหม
สาวทำไม
โชว์ผู้บ่าวนะโชว์ผู้สาวนะ ตีกันพวกเพื่อน ล้มบ่กวนคนจีหลายคนข้างนอกบักหลาย ล้มเวอร์เวอร์เวอร์
เขาหยันเนาะ
เออหนีกับขึ้นเป็นอยู่ประมาณจาก200-300คนอยู่ หนีกับขึ้นนี่นี่ ยังรถวันวันวันออก โอ้ล้มแฮงเป็นแต่ญาตินี่ดีเด้เป็นตาเป็น แต่บ่รอดแม่มือนั่นไหม รอดซะเนาะ
อะไรยะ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 
งง
แต่อยู่บ้านน่ะตกกว่านี้เมือง
ดูแต่ผู้ชาย งงมาก
เอา
Move on เร็ว
เดี๋ยวเขาก็หลังไม่เนาะ
Move on เร็วจริง
ใครว่าอยากบ้านอยากว่า
คนสวยอะแม่เขาช่วยไม่ได้อะก็หนูก็สวยอะค่ะหนูก็สวย
เมื่อน่ะ 100 โลเดียว
ไม่สวย
สวัสดีค่ะ
70 80
โอ้ยเบิ่งเขาใน TikTok แล้วก็มักเขา
30 40 70ไป
เขาเปลี่ยนเราทำเลยพี่น้อง
90 โล
<laughs> อันนี้ก็นอนค่ะ
อะไร
อันนี้ก็เป็นชุดนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์พี่หนิงนะคะ อุปกรณ์เดินของพี่หนิง
ได้ลงอีก โนนสุวรรณกับร้อยมา ถ้าเลือกตั้งแล้วๆกันมีสถานการณ์
เดี๋ยวเราใกล้ถึงงานเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบนึงดีกว่า ตอนนี้มันเวียนหัวอยู่บนรถนะคะ